และในหัวข้อที่จะนำมาทำเป็นคลิปสอนในวันนี้ก็คือ Cinematic Title นะครับ ที่จะเป็นข้อความประมาณนี้นะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ก็มาที่เมนู Source นะครับ แล้วก็มาที่ตัว Title นะครับ ลากลงมาเลย แล้วก็ตรงนี้ปรับความยาวเอาได้เลยครับว่าเราจะให้ตัว Text ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยมีความยาวอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตัวอย่างนี้ผมใช้ ห้า วินาทีแล้วกันนะครับ ปรับเป็น ห้า วิ โอเค เสร็จแล้วก็เข้าไปพิมพ์ข้อความที่เราต้องการได้เลยครับ มาที่เมนู Title นะครับ พิมพ์ข้อความเข้าไปได้เลย เสร็จแล้วตรงนี้ฟอนต์เนี่ยก็เราจะใช้ฟอนต์ที่มีลักษณะที่เป็นคล้ายๆกับฟอนต์ที่แนวแนว Cinematic นะครับ ก็จะเป็นฟอนต์ที่เป็นฟอนต์บางๆแบบนี้ ปรับขนาดที่เราต้องการ มาที่เมนู Frame and Fit นะครับ หลังจากสร้างข้อความเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาที่เมนู Cropping ครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะกำหนดการเคลื่อนไหวนะครับ ให้กับตัว Text อันนี้นะครับ แตะปุ่มบวกเพื่อกำหนด Keyframe ในจุดแรกนะครับเราจะกำหนด Keyframe ทั้งหมด สาม จุดนะครับ ในตัวอย่างนี้ ในจุดแรกนี่นะครับ เราจะทำการ crop ตัวข้อความอันนี้จากด้านขวานะครับ แตะค้างที่ตัวเส้น crop ด้านขวา เลื่อนปิดมาด้านซ้ายสุดเลยนะครับ แบบนี้ หรือจะเลื่อนที่แถบเมนูตรงนี้ก็ได้นะครับ เลื่อนจากด้านขวามาที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ crop ตัวข้อความไปเลยทั้งหมดเลย เสร็จแล้วก็เลื่อนแถบเวลามาจุดที่สองครับ ตรงจุดที่สองเนี่ยเราก็จะแบ่งครึ่งๆนะครับ ประมาณ สองจุดหนึ่งห้า นะครับ เพราะว่าความยาวของตัวข้อความเนี่ยมัน ห้า วินาทีนะครับ ตรงครึ่งก็ประมาณสัก สองจุดหนึ่งห้า ประมาณนี้ครับ จุดที่สองเนี่ยให้เพื่อนๆนะครับ เลื่อนตัวแถบ crop ด้านขวามือเนี่ยครับ กลับมา แต่ว่าให้มาอยู่ตรงตำแหน่งท้ายข้อความนะครับ เว้นพื้นที่ว่างไว้สักนิดหนึ่งประมาณนี้ แล้วก็ไปเลื่อนแถบ crop จากด้านซ้ายเนี่ยมาวางในลักษณะเดียวกันเลย คือเหลือพื้นที่ข้างหน้าข้อความไว้สักนิดหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ จากนั้นก็เลื่อนแถบเวลาไปจุดสุดท้ายครับ ก็คือวินาทีที่ห้านะครับ ในจุดนี้ก็เลื่อน crop นะครับ มาปิดทางด้านขวาครับ รอบนี้ ประมาณนี้ เราก็จะได้การแสดงผลของการกำหนด Keyframe ในเมนู Cropping ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ในขั้นตอนต่อมาให้เพื่อนๆนะครับ เลื่อนตัวแถบเวลานี้มาไว้ตรงจุดที่สองก่อนเพื่อที่จะได้เห็นตัวข้อความชัดๆนะครับ ขั้นตอนต่อมาเนี่ยให้เพื่อนๆมาที่เมนู Edge Softness เนี่ยนะครับ เลื่อนมาเลยครับ มาที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นความแตกต่างนะครับ จะเห็นว่าตัวข้อความเราเนี่ยมันจะจางลงนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวเมนู Edge Softness เนี่ยหมายถึงว่ามันจะทำให้บริเวณขอบของวัตถุที่เราครอปเนี่ยนะครับ ขอบมันจะฟุ้งนะฮะ มันจะค่อยๆกิน ถ้าเรา ปรับไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะกินพื้นที่ไปค่อนข้างลึกนะครับ เพราะฉะนั้นตรง edge softness เนี่ยนะครับ เพื่อนๆปรับเอาประมาณสัก ประมาณนี้ละกันให้จินตนาการดูนะครับว่าตัวข้อความเราเนี่ยมีไฟส่องโฟกัสมาที่จุดตรงกลาง แล้วตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ กลับออกไปที่หน้าไทม์ไลน์ ขั้นตอนต่อมาก็ให้เพื่อนๆทำการ Copy เจ้า layer เนี่ยนะครับ เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่ง layer ครับ วิธีการ Copy layer นี้ก็ให้เพื่อนๆมาที่เครื่องหมายบวกด้านล่างตรงนี้นะครับ หรือถ้าคนไหนใช้คีย์บอร์ดร่วมกับเมาส์เนี่ยให้ใช้ปุ่มลัดก็คือปุ่ม Command บนคีย์บอร์ดบวกกับปุ่ม D Dog นะครับ ก็จะเป็นการ Copy layer นี้เพิ่มขึ้นมานะครับ จากนั้นก็เข้าไปเปลี่ยนข้อความอีกชุดหนึ่งครับ เป็นชุดที่สอง เสร็จแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรเลยในขั้นตอนนี้ก็กลับออกไปที่หน้า ไทม์ไลน์ แล้วก็จากนั้นนะครับเราก็จะใช้เทคนิคในการซ้อน layer เพื่อแสดงผลให้ต่อเนื่องกันนะครับ ให้เราดูนะครับ แตะเลื่อน layer นี้มาดูตรงจุดว่าตัวข้อความตัว layer ด้านล่างเนี่ยมันแสดงผลจบตรงไหนนะครับ ก็ให้วางต่อกันเลย ลองดูนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ก็เหมือนกับเป็นการแสดงผลต่อเนื่องกันไปเลยนะครับ จากข้อความชุดที่หนึ่ง แล้วก็ต่อด้วยชุดที่สองนะครับ หรือถ้าเราเห็นว่า มันยังแสดงผลหน่วงเวลาเนี่ยห่างกันไปนิดนึงก็สามารถขยับเข้ามาอีกนิดนึงก็ได้ครับ แล้วลองดูว่ามันต่อเนื่องกันช่วงไหน ประมาณนี้ครับ คราวนี้เพื่อนๆก็ทำในขั้นตอนแบบนี้ซ้ำวนไปเรื่อยๆนะครับ ด้วยการ Copy ขึ้นมาอีกหนึ่ง layer แล้วก็มาวางซ้อนด้านล่างนะครับ แล้วก็สร้างข้อความชุดใหม่ขึ้นมา แล้วก็มาวางต่อกันนะครับ ให้มันเล่นวนลูปเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าวางต่อ layer ด้านล่าง แล้วเห็นว่าตัวข้อความเนี่ยมันขาดช่วงไปนิดนึงนะครับ ก็ใช้วิธีการขยับขึ้นมาวางไว้ที่ layer ด้านบนก็ได้ครับ ซ้อนไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้ ทีนี้เพิ่มความเป็นตัว Text Cinematic เข้าไปด้วยการใส่ Sound Effect ที่เป็นแนวแนว Cinematic นะครับ เหมือนกับเป็น Sound เปิดตัวข้อความอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองใส่ตัวอย่างเข้าไปให้เพื่อนๆดูนะครับ